ค่ะ ชื่อรัติรสพูนทรัพย์นะคะ ชื่อเล่นชื่อเปรี้ยวค่ะ
ครับวันนี้คุณเปรี้ยวมาเรียนหลักสูตรอะไรครับ
อ๋อ วันนี้มาเรียนทำเล็บอะค่ะ
ฮะหลักสูตรนี้ครูท่านใดเป็นผู้สอนครับ
ครูปุ้ยค่ะ
ครูปุ้ยสอนเป็นยังไงบ้างครับ
ครูปุ้ยน่ารักมากค่ะ สอนเป็นกันเองแล้วก็เข้าใจง่ายค่ะ
ครับคุณเปรี้ยวเรียนหลักสูตรนี้เพื่อใช้ประโยชน์ทางด้านใดเหรอครับ
แล้วไปเปิดร้านทำเล็บอะค่ะ
ฮะแล้วคุณเปรี้ยวทราบข้อมูลข่าวสารของสถาบันเราจากสื่อใดฮะ
ได้จากเว็บไซต์อะค่ะ
แล้วได้เปรียบเทียบสถาบันอื่นไหมฮะ
เปรียบเทียบค่ะ
ครับแล้วทำไมถึงเลือกเรียนกับสถาบันของเราล่ะครับ
คือที่เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเรียนไปแล้วแล้วเราเกิดลืมหรือจำไม่ค่อยได้เราก็เรียนกลับเอ้ยกลับกลับมาเรียนได้ใหม่อะค่ะ
ครับ ฮะอยากให้คุณเปรี้ยวฝากถึงผู้ที่สนใจมองหาที่เรียนหน่อยครับ
ค่ะ ใครที่สนใจก็สามารถมาเรียนได้นะคะ ที่นี่ไม่จำกัดเวลา แล้วก็ถ้าเกิดลืมก็กลับมาเรียนได้ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณเปรี้ยวมากนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ